ไวรัลไปทั่วโลกภาพของจองกุกBTS ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างรอยสักที่แขนทำเอาหลุดโฟกัส จองกุกน้องเล็กของ บี ที เอส ดึงดูดผู้ชมทั่วโลกด้วยการแสดงอันทรงพลังของเขาในคอนเสิร์ต Yet to Come in Busan เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาที่ผ่านมา และพาทุกคนหยุดหายใจด้วยการแสดงของเขาในเพลง Run บี ที เอส แฟนๆ และชาวเน็ตต่างตกตะลึงในพลังและความหลงใหลและการเคลื่อนไหวอันทรงพลังของจองกุกในเพลง Run บี ที เอส โพสต์จำนวนมากที่ยกย่องการแสดงอันน่าตื่นเต้นของเขา เริ่มเป็นที่นิยมทันทีหลังคอนเสิร์ต และแฟนๆ ก็ไม่หยุดที่จะชื่นชมการเต้น เสียงร้อง และการแสดงบนเวทีอันน่าทึ่งของเขาได้ คอมเมนต์จากชาวเน็ตโดยกล่าวว่า คอนเสิร์ตจองกุกเท่ากับตำนาน เหมือนเสือดาวดำฉันรอคอนเสิร์ตเดี่ยวของจองกุกไม่ไหวแล้ว จองกุกฉันจะเสี่ยงชีวิตถ้าโซโล่ของเขาออกมาและเขาร้องเดี่ยว ทุกครั้งที่ฉันเห็นเขา เขาเต้นแรงจนแทบจะหยุดหายใจ การเต้นและเสียงร้องของเขาแม่นยำมาก การคลองเวทีของเขาบ้าไปแล้ว ฉันสูญเสียจิตวิญญาณของฉันหลังจากดูเวที เวทีนั้นคลั่งไคล้สัตว์ร้ายตัวเดียวเขาบ้าไปแล้ว